สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญ พารวยครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับตอนนี้แอดกับพา เอฟ ซี ทุกท่านมาอยู่ที่วัดป่าดงนาเพลินนะครับหรือวัดป่าหนองบวมเราวัดดงนาเพลินเท่านี้แหละครับ อ่าจึงมาติดตามตัวเลขฝากต้อนพ่อพี่น้อง เอฟ ซี หลังจากที่เลขศูนย์สองสองศูนย์อาจารย์เข้าเต็มเต็มนะครับแล้วก็ มาเลขแมวข้ามนี่ก็ เข้าเต็มเต็มคือกันเอาง่ายๆว่าเข้าบนล่างนะครับแต่ว่าสำหรับคลิปนี้มีที่เด็ดแล้วล่ะครับพ่อพี่น้องครับเนื่องจากว่าอาจารย์ว่าฝันแล้วครับฝันได้เป็นโตเลยนะครับฝันต่องวดได้เป็นโตซึ่งที่ฝันจังไดนำไปติดตามในคลิปแล้วก็ในส่วนของแมวนะครับก็คาบแล้วน้องแมวคาบตัวเลขให้แล้วที่ได้ตัวใดนะครับเดี๋ยวไปเว้าไปคุยกันกับอาจารย์พร้อมๆกันครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับอ่าจังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจในเด้อครับอ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกด กระดิ่งแจ้งเตือนไว้พร้อมนะครับคำเพียมีความเคลื่อนไหวมีความเปลี่ยนแปลงจังไดในส่วนของ ตัวเลขตัวเบอร์นะครับ ของอาจารย์วัดดงนาเพิ่นมีการเปลี่ยนแปลงอย่าให้ตกข่าวครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับฉะนั้นแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้คำว่าเบิ้งเบิ้งแล้วก็กดติดตามไว้นํ แล้วก็กดกระดิ่งไว้พร้อมครับ เอามาเว้าหลายใหญ่ห้างครับเข้ามาฟังจากปากอาจารย์ว่าอาจารย์สิเว้าว่าจังไดฝันว่าจังไดตัวเลขเพิ่นมั่นใจซ้ำใดนะครับ ฟังไปพร้อมๆกันกับบุญ พารวยเลยครับ เอฟ ซี ครับ นมัสการครับอาจารย์
อ้าวสาธุสาธุ
เป็นยังไงศูนย์สองคือให้มันเข่าคักแน่แต่เลขศูนย์สอง
จ้างว่าเจ้าบ่มานอนแทนที่ข่อยว่า เนี่ยมาขอนอนแทนที่พา เนี่ย
แต่ว่าโอ้มันเข่าคักเข่าเนี่ย เอฟ ซี เพิ่นก็ บอกให้มาตามว่าซั่นโอ้ตามเด้ออาจารย์เขา
อืม
จังๆงวดก้อนก็สามตัวตรงว่างวดนี้ก็มาศูนย์สองเลขก็บ่หลายตัวที่เลขอาจารย์กันเลยเนาะ
อืม บ่แล้วเลขเลข
มีเลขอยู่สามหางกันวะ
เลขไปสามหางหนึ่ง
หมายถึงเลขสองตัว
เลขสามหางหนึ่งอืม
อืม งวดนี้ฝันไปฮะเนี่ยอาจารย์ได้ไป
นี่เด้
ได้เลขไป
นี่เด้ เดี๋ยวตัวก็อยู่นี่ละอืม นี่ก็เลขแมวกับเขาดิ
โอ้เลขเออเลขแมวเขาตัวเลขแมวเขาหกหกเก้าน่ะ
นี่เลย หกหกเก้าอืม
อืม
อันนี้ก็เขาอันนี้ก็เลขฝัน กับวงกลมอายุสองศูนย์นี่ก็ได้
อืม
แต่ว่าสองศูนย์กับสี่ศูนย์กับวงกลมให้ก็จะว่าเน้นตัวไหนเน้นตัวไหนอยู่
อืม
โอ
วงกลม้ไว้อยู่กับอะไรที่
ย อืม ทั้ง โอ้ก็ดีใจน้ำญาติน้องผมเพิ่นถือเพิ่นจากมารวมผลรวมหยังก็ได้เนาะว่าเป็นหยังเนาะ
ครับ
เออโทรมาถามเอาหมายเลขบัญชีรับท่านแน่ว่ารับท่านแน่
ครับ
เออก็สิเฮ็ดจังไดมันอังอืม ว่านี่มี เมื่อคืนนี่ฝันว่าจังซี่เด้ ฝันว่ามาล่างพอตายตาดูน่ะเป็นเล็กน้อยเพิ่นมาเล่นน้ำ เพิ่นมาหาอันนี้บ่แม่นภูมิเด้อเป็นมาล่างพอ
ครับผม
เพิ่นมานั่งเล่นน้ำถามดูหกสุกดิบกันอยู่นี่ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวโทษเด้อ งวดที่แล้วเนี่ยอาจารย์ฝันลักษณะใดค่อยค่อยได้เลขสองศูนย์ค่อยได้เลขหนึ่งหนึ่งค่อยเลขหนึ่งสี่ศูนย์มา
โอ้
ผมสิเปรียบเทียบนะว่าฝันงวดนี้กับฝันงวดก่อนมันมันใกล้เคียงกันมันมันสิถอดรหัสจังไดจังซี่นะ
ฝันว่า ผู้อันซุ่มเจ้าอยู่วัดเนาะแม่มขึ้นมาเขาเจ้าอยากกินเหล้าซี่งานกันแล้วเขาจะถือเรียกมันถือสามตัวแล้ว
ครับ
บาดนี้เขาเจ้าอยากกินเหล้าอยากกินเหล้าสี่สิบแต่ว่าให้ให้ยินใส่แก้วเครื่องแก้ว
อืม
เอางี้เราจะกวนนั่นเครื่องนึงเครื่องนึงมันก็เป็นสองศูนย์นี่แล้วแม่นบ่ล่ะ
โอ้เครื่องของสี่สิบ
เออบาดนี้ราคาเหล้านี่ดิหนึ่งสองศูนย์เลย
โอ้ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบได้บอกกันอ้
โอ
ยู่ตัว
จะว่าไอ้ถามให้ เอฟ ซี เข้าใจนะที่ไปที่มาอันเปลี่ยนจังไดก็ได้เปลี่ยนเลขสองศูนย์ให้เลขสามตัวหนึ่งสี่ศูนย์แต่ว่ามาให้สองตัวสองศูนย์จังซี่นะสองศูนย์กับหนึ่งหนึ่ง
เออ แมนแมน หนึ่งเออสองศูนย์หนึ่ง
อ่าให้เลขสามชุดตัวนี้
เท่านั้นเดียวอืม
อืม บัดนี้งวดนี้บัดนี้เราเลี้ยงฝันงวดนี้อาจารย์บัดนี้
กับพันว่ามาล่างพอเพิ่นมาหาล่ะอ้วนนี่เพิ่นมาเล่นน้ำ
ครับ
ก็เลยถามทั่วทุกสุขดิบกันเนาะเจ้าคือบ่มาหาข่อยจักเที่ยเจ้าคือเจ้าคือไปแต่โดนแล้วว่าซั่นโอ้ยพ่อก็ลงมายากๆว่าซั่นแล้วว่า
ครับ
เออพ่อก็ลงมายากๆก็โดนๆพ่อสิมาหาเทื่อนึงอันนี้เพิ่นมาหางวดก่อนมันเข้าอยู่บ่เลขฮะ
เพิ่นมาหาตั้งแต่ประมาณสี่งวดห้างวดที่แล้วเด้
บ่แม่นนี่บ่
แม่นบ่
บ่สองปีกว่าแล้วบ่
บ่โว้ยบ่โดนปานนั้นผมได้มาทายอยู่
มาล่างพ่อแหม
ครับผม
แม่นบ่
อาจารย์ว่ามาล่างพอมาหาตายจะโดนแล้วนี่นะ
โอ
ได้มามานั่งเว้ากันได้ถามกันนั่น
้ เออมามาวันนี้ก็ได้ถามกันมานี่มานี่เพิ่นละว่าอยากเพิ่นอยากสูบยาแปดหา
โอ้
อืม
เพิ่นถามสูตรกันบ่
เออ
อาจารย์
พ่ออยากสูบยาแปดหาเพิ่นว่าโอ้ผมก็บ่สูบยาพ่อเอ้ยว่ามีแต่แปดหาเส้นเอาว่าเอามีกระดาษพร้อมมีกระไฟพร้อมเพิ่นก็เลยนั่งพันสูบยาแปดหาแต่ว่าในซองยาแปดหานั้นมันมีมันมีอันนั่นบัดมันมีเลขเก้าศูนย์นำนี่ยากรุงทองเก่าไม่เห็นบ่
ครับ กรุงทองตะกี้มันกรุงทองแปดห้า
กรุงทองแปดหา
ครับ
มันมีเก้าศูนย์นำนี่ใต้ใต้ใต้กรุงทองลงไปหันกันวะ
แม่นแม่นแม่นครับ
ฮาลาฮาลาฮาลา
บ่เคยสูบแต่ว่าจื้อซ่องมันได้อยู่สมัยตะกี้สมัยตะกี้
ฮาลาฮาลา มันแม่นที่อยู่หันบ่ผมว่า
อืมมันเป็นเลขเลยที่หันจังสัน
เออ มันเป็นเลขแล้ววะ
เป็นเลขแล้วซ้ำนั่นแล้วเนาะ
บอกเป็นตัวได้บ่บัดนี้
โอ้ยก็บอกแปดห้าเนี่ยรวดรวดเนาะแปดห้ากับเก้าศูนย์เฮ้ยอาจารย์ว่างไดมีความคิดว่าจังไดซั่นอาจารย์
โอ้ ความคิดกันนี่แล้วแปดหาเก้าศูนย์นี่แล้วเนี่ยเออ
อืม
มันซ่องมาจากบาทผมผมบ่เคยสูบยา
เอาเอาเอาสิอาจารย์บัดนี้
อืม
แปดห้ากับเก้าศูนย์นี่อย่าวางจันวางสิเด้อเอาอายุเท่าพอนำเนี่ย
อืม บ่ฮู้
ฮะ
บ่ฮู้
บ่ว่าปีเพิ่นตาย
เออโอ้ตอนนี้น้อยมันมาสิฮู้
โอ้เพิ่นตายแต่โดน
เออมานี่บ่ตอนนี้เด้เพิ่นส่วนเพิ่นมาส่วนไปใส่ตุ่มใส่หยังก็เลยไปนำเพิ่นเนาะแต่กี้เนาะก็เลยไปนำเพิ่นฝันน่ะไปใส่ตุ่มปลาขาวที่ผู้เฒ่าหาบลามๆตะกี้ยางน้ำก้นกันนั่นแหม
ครับผม
เออไปใส่ไว้ใส่ไว้ใส่ตุ่มนี่แล้วใส่ไว้ลอยน้ำนำเพิ่นหม้องในน้ำเด้อเพิ่นก็ซักลักให้ให้ห้อยจ้องมองหั่นน่ะ
ครับ
ให้ห้อยไว้เพิ่นก็ลงไปใส่ตุ่มมื้อเดียวเพิ่นแต่คือตะกี้ ใส่ไว้แล้วบัดใส่ไว้แล้ว ว่านี่ไปใส่มันไปซื้อห้ำผมไปกวนไปกวนเนี่ยเดียน
ครับ
เออใส่ได้แล้วไปใส่เบ็ดเพียกบัด ไปใส่เบ็ดเพียก บาดไปฮอดใส่เบ็ดเพียกได้แล้วพยายามตุ่มโอ้ยปลาขาวติดตุ่ม
ปลาขาว
เออปลาขาวหลายหลายติดตุ่มดิ้นหุ่ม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 อยู่
อืม
เออ ปลาขาวติดตุ่ม
ในฝันนี่มันสิเป็นทั้งบนทั้งล่างกับบ่จักบาดนี้เนาะ
นี่ ปลาขาวติดตุ่ม
ฝันนี่สำคัญอยู่เดิ
พยายามเบ็ดเพียกก็โอ้ยได้หลายเด้มันมันละสีเสียมาให้ห้องมือย่านปลารดย่านปลารดบาดมือ
โอ้
ผู้เฒ่าก็เก่าเพิ่นเอาเสียห้องมือเนาะจับปลารดเนาะเออ
ครับ ครับ
ตอนได้ปลารดก็ได้หลายอืม
ติดเบ็ดเพียก
ติดเบ็ดเพียก
อืม
ปลารดนี่ ติดเบ็ดเพียกก็หลายปันติดเบ็ดก็หลายปลาปลานี่ อยู่โน่นถึงโน่นโพล่ะรู้จักโน่นโพบ่
ครับ
ค่ะรู้จักค่ะ
เออนั่นล่ะไปใส่ถึงโน่นโพล่ะเออ
อืม
โน่นโพห่วยสิว่าเขาบนเขาล่างนี่ดีกว่า
งวดว่างเรื่องนี่ เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะก็คือเลขแมวเข้า
เออ
เลขแมวเข้าบน
แมว เลี้ยงแมวเขาบน
เนาะ อ่าเลขอาจารย์ฝันนี่เข้าล่าง
เขาล่าง
เลขแมวงวดนี้ได้ไปฮะนี่เลขแมวแมวจับไปงวดนี้อาจารย์
จับแล้ว
จับแล้วเพื่อกันนั่น
แต่ว่าขอ
เห็นบ่บ่น
ขอดึงเอาต้องพวกเกตูก็ได้วิดีโอ
โอ้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอาจารย์
มันตั้งกล้องไอ้ตั้งกล้องเลยมือนี่
เอาแต่ตัวเลขเอาแต่ตัวเลขครับ
ได้เลขตัวไหนค่ะ
โอ้เลขน้องแมวเฮางามงามงาม
ครับ ใส่ล่ะ
นี่ มันจับได้มาสองชุดนี่เพิ่นเลยมาใหญ่ออก มันเขาก็ความฝันได้เลขน้องแมวไปเห็นว่านี่
ห่วย
อืม
ซื้อส่งจับหลายแถวบัดนี้
เพิ่นเฮ็ดมันก็เลขตัวเดียวกันละ
เอากะ เอฟ ซี กะพินิจพิจารณาเบิ่งเด้อเดี๋ยวผมสิทายลงไว้ให้สิทายแปะไว้ให้กะแล้วแต่ผู้ใดสิใส่ดุลพินิจจังไดเอา
เออ แม่น เออ อืม
แต่ว่าเพิ่นเลขมีตามนี้
เพิ่นว่าเพิ่นว่าหกกับเก้ามานำกันเพิ่นเลยเฮ็ดอัน เพิ่นเลยเฮ็ด เออแต่ว่ามันจับมันจับได้มันจับได้เท่านี้มันจับได้เท่านี้
จับได้มีหกเจ็ด
นี่ละนี่นี่ละให้นี่ละให้พิจารณาเบิ่งเออ
ห้าสองแปด อืม
มันจับได้ให้มันจับเท่านี้
อันนี้อัน
ครับ
เออ
นี้เลขน้องแมวงวดงวดต่อไปบ่พระอาจารย์
เลขน้อง งวดต่อไปจับแล้วเลขน้องแมว
โอ้
เลขน้องแมวงวดต่อไป
จับอยู่เดินนั่นมื้อเช้าโอ้เอา
อืมอืม
<laughs> ไม่จับอยู่เดินนั่นมื้อเช้านี่คนก็เบิ่งหลายแมวก็บ่ย้าน
ครับ <laughs>
ข้างใต้มันตีเอาบ่ค่ะอาจารย์
ทางใต้ทางใต้นี่เพิ่นเพิ่นจัดอันนั้นซื่อๆเพิ่นว่าหกกับเก้ามันนั่นกันเพิ่นเลยเขียนใส่นี้
โอ้หมายถึงว่าคาบออกมามันกระจัดกระจาย
บ่น่ะอันนี้อันนี้อันนี้ของผมเฮ็ดเป็นตัวไว้แล้วนี่เขาเจ้ามาย้ายออกซื่อ
โอ้เขาเจ้ามาใหญ่ออก
เออเขาเจ้ามาย้ายออกเป็นเป็นประตูประตูไปนะนี่นะ
ครับผม อืม
เออพวกกันนนทการอันนี้เป็นสูตรของนนทการ
อ่า
แท้ๆมันจับได้ มันจับได้มันจับได้มันจับได้ซ้ำนี่แท้ๆมันจับได้ซ้ำนี่นี่
หกเจ็ดห้า
หกเจ็ดห้านี่เนาะอาจารย์
เออบาทกับซ้ำนี่กับซ้ำนี่นี่
กับสองแปด
นี่ซ้ำนี่นี่
ยิบยิบสองยิบไอ้คาบสองเทีย
ครับสองเทีย สองเทีย
อืม
บาทก็จะไม่ใหญ่ออกว่าญาติมันเตะออกไปนะเออ
ครับ
อันนี้เด็กแมวแต่ว่าที่แท้ๆมันจับแต่เท่านี้ อย่าสับสนเด้อท่านผู้อันผู้เบิ่งก็ได้เนาะ
อืม ท่านผู้เบิ่งท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมอืม
ก็ให้เพิ่นวิ่นเอาในนี่โดนนอนนี่ในแมวจับนี่
อืม แม่นอืม
เนาะค่ะ
วิ่นเอาได้วิ่นเอาได้นี่ก็ได้หกเจ็ดห้านี่มันจับชุดแรก
ค่ะ
ครับ
จับชุดสองได้สองแปด
แต่ อืม
มันมันมีมันมาเข้ากันกับความฝันนะ
เอา ก็ก็มาเข้ากับเลขอาจารย์ฝันพอดีเลย
มันแปดมีดิ
สองแปดห้า
แปดปลาบ่
ป่าเนี่ย
อื
ยาสูบ
ม
นี่มันนี่นี่เลขฝันเห็นบ่นี่เลขฝันนี่
ตุ้มเป็นหยังนี่นะ
หาเอาหามีวะนี่หาก็มีคือกัน
มีค่ะหากับมี
นั่นโอ้มาเข้ากันอยู่เนาะ
อ๋อเข้ากันอยู่
เข้ากัน
ให้ว่ากันสังเกตวิเคราะห์ดีๆแล้วเลขทั้งเลขแมวเนาะแล้วก็เลขอาจารย์ฟันนี่
แมน
มีเข้าโค้งนั่นคือกันแล้วล่ะ
แมนเข้าเข้าโค้งกันแล้ว
แต่ว่าเฮาสิจับถูกบ่เท่านั้น
แมน
เฮาสิจับชุดถูกบ่ที่แน่ๆนี่กรุงทองมันแปดห้าแท้ๆล่ะ
แปดห้า
กรุงทองแปดห้าหรือกรุงทองห้าเก้าล่าสุดมานี่เป็นกรุงทองหยังนี่นะ
บอสมันอยากสูบรุ่นท้องก่อนแปดห้ารุ่นเก่าดิรุ่นกรุงทองกันไหม
แต่ โอ้แต่แต่ว่าอ่า
รุ่นกรุงทองซ่องขาวกันไหม้
โอ ตะกี้ เป็นกรุงทองเนาะเพิ่นบอกว่าอยากสูบเพิ่นว่าออกจากปากว่าอยากสูบยาแปดห้าว่าซั่นบ่
แมน
โอ้ยแปดห้ากับกรุงทองแปดห้าสมัยตะกี้
อืม แปดห้าเก้าสิบ
เออหกก็มาเปลี่ยนหลัง
อืม
มาเป็นกรุงทอง
อืมอืม
อ่าอีหยังเนี่ยภาคหลังมานี่มามาเปลี่ยนมาอีกกรุงทอง
อืม ฝันเมื่อคืน
ครับ
อันหกหกก็เปลี่ยนหลังๆมานี่
ครับ
อันนี้ เพิ่นอยากสูบจากกรุงทองรุ่นเก่าแปดห้ากรุงทองเก้าสิบล่ะ
อืม
นี่ก็เบิ่งพินิจพิจารณาเบิ่งเนาะแม่นบ่ล่ะ
อืม ครับ
โอ้ โอ้เดี๋ยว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 
เอา
อืม
เอาสั้นตัววันนี้ก็สิไปประกาศต่อเอาดอกที่
เออ
อืมเดี๋ยวผมสิถ่ายนี่ไว้จังหน่อย
เออ
ครับผม
พิจารณาเบิ่งเอา ความฝันก็ดีเลขแมวก็ดีเนาะ
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างมันปีนได้ดีเนาะ
ครับโอ้ยมันเปลี่ยนไปได้ทุกอันเนาะทุกอย่าง
เออแม่นเออ
ครับ เอาเอาที่ตัวอยู่รบกวนอาจารย์เท่านี้ท่านตัว
อืม ครับครับครับสา
ครับผมรู้เรื่องเลยที่ทำนี่ก็ได้เนาะ
รู้รู้เรื่องแล้ว
ครับผม
<laughs> สาธุสาธุสาธุครับเออ
ครับผม เอาเป็นจังไดแน่ล่ะครับ อ่าสำหรับ เอฟ ซี ที่ได้ฟังคำว่าคำจ่าจากอาจารย์วัดดงนาเพลินไปแล้วมีความคิดเห็นจังไดก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปมานะครับแต่ก่อนอื่นก่อนไก่ก็ขออนุญาตสรุป อ่าตัวเลข อ่าฝันอาจารย์วัดดงนาเพลินให้ เอฟ ซี ได้เข้าใจสำคัญนะครับบางท่านบางคนก็อาจจะฟังบ่เข้าใจเนาะ อ่า เลขฝันอาจารย์ดงนาเพลินงวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกห้า อาจารย์ฝันว่า โยมพ่อก็หมายถึงพ่อของอาจารย์นี่แหละครับ อ่าเพิ่นมาหาเพิ่นตายไปหลายปีแล้วตั้งแต่อาจารย์ยังอายุหน่อยๆนะครับเพิ่นกลับมานะครับมาขอสูบยาน้ำอาจารย์ อ่าขอสูบยาน้ำอาจารย์โดย ขอสูบยากุ้งทองแปดห้าสมัยตะกี้ครับ อ่ากุ้งทองแปดห้าสมัยตะกี้เนาะอ่าแล้วก็ที่มีกุ้งทองเก้าศูนย์กุ้งทองแปดห้าอย่างนี้แหละครับ อ่า อาจารย์ก็เลยบอกว่าเพิ่นเพิ่นบอกเลขแล้วบอกกันนาที่เป็นแปดห้ากับเก้าศูนย์ว่าสั่นในส่วนของ เลขอ่า ฝันนะครับฝันแต่ว่า หลังจากนั้นก็คือฝันต่ออยู่นะครับฝันว่าสูบยาแล้วเพิ่นกับผ้าไปยามตุ้มยามยังได้ปลาได้ยังเพียบนะครับแล้วก็ได้ อ่าเบ็ดเผือกนี่ก็ติดปลาเพียบจังสีนะครับอ่าก็ลองพินิจพิจารณาเบิ่งครับผู้ใดมีความคิดเห็นจังไรคอมเมนต์ใต้คลิปมาอ่าความคิดไม่ตรงกันนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็แล้วแต่ดุลพินิจไผมันอ่าถือว่าคันผู้ใดเคยฝันลักษณะนี้เห็นเป็นตัวใดจังสีก็ แบ่งปันแนวทางกันมาครับพี่น้องครับ อ่ะบัดนี้ก็สิมาเบิ่งในส่วนอีกเลขน้องแมวครับพ่อพี่น้อง อ่าในส่วนของเลขน้องแมวอาจารย์วัดดงนาเพื่อนก็ให้น้องแมวคาบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คืออาจารย์ก็ได้เลี่ยงตัวหนังสือไว้ อ่าเลี่ยงตัวเลขให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วในส่วนคาบตัวใดก่อนตัวใดหลังก็ได้เนาะก็คาบหกคาบเจ็ดคาบห้าคาบสองคาบแปด อ่าแต่ตรงนี้นี่นะครับอาจารย์เพิ่นก็ อ่าตีความไว้ให้แล้วตีจับคู่ไว้ให้แล้ววันต่อไปเป็นหกเป็นเจ็ดเป็น อ่าเก้าเจ็ดเป็นห้าสองแปดอีหยังจังสีนะครับแต่ว่าพ่อพี่น้องอ่ามีความชอบจังไดนะครับก็ใส่ดุลพินิจเลยนะครับอืมบ่มักคู่นี่ก็เอาไปจับคู่ใหม่แต่ว่าเลขก็อยู่ในหกตัวนี่แหละคือหก เจ็ดห้าสองแปดนี่ครับอืม อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบการนำเสนอไว้ซ้ำนี้เด้อครับพ่อพี่น้องครับจังไดก็ชอบก็จัดคัดกับพานนะครับอันนี้ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับตัวเลขตัวเบอร์ผู้หมุนอยู่บางกอกอยู่ผู้บอกอยู่ภาคอีสานฉะนั้นแล้วถือผิดก็อย่าว่ากันครับพ่อพี่น้องครับทางช่องนำเสนอเป็นแนวทางเท่านั้น เอาสำหรับคลิปนี้ก็จะขออนุญาตจบการนำเสนอไว้ซ้ำนี้นะครับพ่อพี่น้องครับอ่าจังใดก็ให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีโชคมีชัยสมความมุ่งมั่นปรารถนาบ่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานอ่าหรือว่าโชคลาภวาสนาครับ ให้สมดังปรารถนาให้สมดังความคิดเจ้าของเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบการนำเสนอไว้ซ้ำนี้ครับ อ่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำนะครับเพื่อที่บ่ได้พลาดจากคลิปเด็ดๆจากทางช่องบุญ พารวยก็ได้อ้าวขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีครับ